สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันวิชาภาษาไทยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในดอกสร้อยแสนงามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในบทดอกสร้อยกันค่ะ คำศัพท์เหล่านี้นะคะก็จะอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำในเรื่องแรกเลยนะคะ ก็คือดอกสร้อยแสนงามค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันก่อนนะคะ ว่าบทดอกสร้อยคืออะไรนะคะ บทดอกสร้อยเนี่ยก็คือชื่อคำร้อยกรองชนิดหนึ่ง มีลักษณะคล้ายสักวา ในวรรคที่หนึ่งจะมี4คำนะคะ มีเอ๋ยเป็นคำที่สอง เช่น แมวเอ๋ย แมวเหมียว เห็นไหมคะ วรรคที่หนึ่งจะมี4คำ และคำที่สองจะเป็นคำว่าเอ๋ยนะ มักมี4คำกลอน และคำลงท้ายจบบทเนี่ยจะลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยนะคะบทดอกสร้อยนะคะ ขึ้นต้นด้วยเอ๋ย ลงท้ายด้วยเอ๋ยนะคะ และก็มักจะใช้คำสัมผัสที่มันคล้องจองกัน และเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะให้ข้อคิดสอนใจด้วย ใช้สัตว์ตัวละครในคำประพันธ์ในเรื่องนั้นๆค่ะอันนี้เป็นบทกาดำนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนอ่านไปพร้อมครูเลย กาดำ กาเอ๋ยกาดำ รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ ไม่แช่เชือน รีบเตือนพวกพ้อง ร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนั้น การเผื่อแผ่แน่พ่อหนู จงดูกา มันโอบอารีรัก ดีนักเอ่ย เด็กๆต้องฝึกอ่านเป็นทำนองเสนาะบ่อยๆนะคะ อันดับแรกอ่านข้อความทุกคำเนี่ยให้ถูกต้อง และทำนองเนี่ยค่อยๆฝึกฝนไปทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆก็จะเก่งขึ้นเองค่ะเอาละค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกันในบทนี้นะคะ มาดูคำแรกค่ะคำนี้ค่ะคำว่ากลุ้มนะ เราเขียนคำอ่านคำนี้นะคะ อ่านว่ากลุ้มนะคะ กลุ้มหมายความว่ารุมกันเข้าไป มักใช้ซ้อนกับคำว่ารุมเป็นกลุ้มรุม และคำว่ารุมนะคะ ก็มักจะใช้ซ้อนกับคำว่าล้อมเป็นรุมล้อมค่ะ คำนี้ค่ะคำว่าเกลื่อนนะ อ่านว่าเกลื่อนนะคะ คุณครูก็จะเขียนเป็นคำอ่านมาให้เด็กๆด้วยคำนี้นะคะจะเป็นคำควบกล้ำแท้เนาะเวลาเราเขียนเราก็ต้องเขียนให้ครบนะคะ ถ้ามันมีคำควบกล้ำเนาะคำอ่านก็จะต้องมีพยัญชนะต้นทั้ง2ตัวเลยนะคะ คำว่าเกลื่อนนะมีความหมายว่ากระจัดกระจายอยู่ทั่วไปค่ะ คำต่อไปค่ะแช่เชือนอ่านว่าแช่เชือน มีความหมายว่าชักช้าทะเลถลายนะคะ คำนี้ค่ะอ่านว่าต้นไทรนะคะการเขียนคำอ่านตัวทอทหารรอเรือเมื่อมันอยู่ด้วยกันมันจะอ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่นะคะดังนั้นเราเขียนคำอ่านแบบนี้นะคะซอไอไซแบบนี้เลย ต้นไทรเป็นชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ใบหนาทึบต้นไทรมีหลายชนิดบางชนิดมีรากห้อยออกมาจากกิ่งในตัวอย่างนะคะก็จะเป็นต้นไทรชนิดที่มีรากห้อยออกมานะคะรากมันจะยาวๆเลย คำนี้ค่ะคือคำว่าต้นโพ เราอ่านคำนี้ว่าต้นโพนะคะ ต้นโพคือชื่อไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ มีใบรูปหัวใจ ปลายใบเรียวยาวคล้ายหางนิยมปลูกในวัด นี่นะคะเป็นรูปใบโพเนาะมันก็จะเป็นรูปคล้ายหัวใจปลายใบเนี่ยมันก็จะเรียวยาวนะคะคล้ายกับหางนั่นเอง ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าทำนองสนอนะคะ ทำนองสนอคือวิธีการออกเสียงอย่างไพเราะตามลีลาของร้อยกองแต่ละชนิดเหมือนที่เราอ่าน บทกาดำนะคะให้เป็นทำนองสนอนั่นเอง คำนี้ค่ะอ่านว่าธรรมชาติ ธรรมชาติคือความเป็นไปเป็นอยู่ตามปกติธรรมดาของสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นธรรมชาติของนกธรรมชาติของคนธรรมชาติของป่าไม้เป็นต้นนะคะ คำนี้ค่ะ อ่านว่านกขมิ้นนะคะ เวลาที่เราเขียนคำอ่านเด็กๆสังเกตคำนี้ให้ดีนะคะ นะนกขมิ้น มิ้นเขียนแบบนี้นะคะมออีนอมินไม้เอก มิ้นเลย นกขมิ้นนะคะ เป็นชื่อนกมีหลายชนิดหลายสีนะคะ แต่ที่คนไทยรู้จักก็คือนกขมิ้นที่มีสีเหลืองอ่อนๆ แบบรูปที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูนะคะ ต่อไปคำนี้ค่ะ อ่านว่านกขุนทอง นกขุนทองเป็นชื่อนกในวงเดียวกันกับนกเอี้ยงค่ะ ขนสีดำเลื่อมเป็นมัน ที่ปีกมีขนสีขาวแซม ปากสีแสด ขาและตีนสีเหลืองจัด ร้องเลียนเสียงคนหรือเสียงอื่นๆบางอย่างได้นะคะ อันนี้คือนกขุนทองนะคะ อย่างที่เด็กๆหลายคนอาจจะเคยรู้จักและเคยไปพบเจอใช่ไหมคะ นกขุนทองเราก็จะรู้ว่าเขาพูดเก่งเนาะ เขาจะเลียนแบบคำพูดของคนได้ด้วย คำนี้ค่ะคำว่าปรบมือ ปรบมือนะคะ ปรบเนี่ยเป็นคำควบแท้เวลานักเรียนอ่านออกเสียง เราต้องอ่านออกเสียงตัวรอเรือควบมาด้วยนะคะ ปรบมือคือการใช้ฝ่ามือสองข้างตบกันหลายๆครั้ง เพื่อแสดงความพอใจหรือยินดีค่ะ คำนี้ค่ะ เผื่อแผ่ อ่านว่าเผื่อแผ่ เผื่อแผ่ก็คือการเอื้อเฟื้อค่ะ การเอื้อเฟื้อให้ผู้อื่นนะคะ อย่างเรื่องนี้เนาะ กาเนี่ยเขาก็มีการเวลาหาอาหารมาได้นะคะ เขาก็จะมีการเผื่อแผ่ไปยังเพื่อนๆของกาเขาด้วยค่ะ คำนี้ค่ะ พร้อมพรัก อ่านว่าพร้อมพรักนะคะ เป็นคำควบกล้ำแท้ทั้งสองพยางค์เลยนะคะ พร้อมพรักคือการรวมกันอยู่พร้อมหน้าค่ะ คำนี้ค่ะ อ่านว่าวรรคนะคะ วรรคหมายถึงตอนหนึ่งหนึ่งของคำที่เขียนต่อเนื่องกัน คำนี้ค่ะ อ่านว่าเหยื่อ เหยื่อในที่นี้หมายถึงในเรื่องนี้นะคะ หมายถึงอาหารที่หามาได้ค่ะ คำต่อไปคือคำว่า เหยือกค่ะ เหยือกคือภาชนะใส่น้ำที่มีขนาดใหญ่และสูงกว่าถ้วย จะมีหูจับข้างเดียวนะคะ คำต่อไปคือคำว่าอารี อ่านว่าอารี อารีมาจากคำว่าโอบอ้อมอารี ซึ่งหมายถึงการมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นเองค่ะ คำนี้ค่ะ อุตสาหะนะคะ อ่านว่าอุตสาหะ อ่านว่าอุดนะคะ เวลาเขียนคำอ่านเนี่ยออุดออุดนะคำนี้จะเป็นคำที่คุณครูจะพบเห็นเด็กๆหลายคนนะจะเขียนคำนี้ผิดนะคะไม่ได้หมายถึงนักเรียนห้องนี้เนาะจากการที่ครูเคยสอนรุ่นพี่ๆนะคะ นักเรียนจะเขียนคำว่าอุสาหะ แต่คำนี้มันอ่านว่าอุดออุดออุดนะ นักเรียนอย่าลืมตัวดอเด็กตัวนี้นะคะ อุตสาหะค่ะ อุตสาหะหมายถึงบากบั่นอดทน ไม่ย่อท้อนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องดอกสร้อยแสนงามนะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ 3 แล้วนะคะ ครั้งที่ 3 วันนี้เราจะมาทบทวนความรู้โดยการทำแบบฝึกหัดทักษะภาษาหน้า 15 16 17 18 19 5 หน้าด้วยกัน นักเรียนอย่าเพิ่งตกใจค่ะ 5 หน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เวลานักเรียนทำ2 วัน คือวันนี้และวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้นะคะเราจะเป็นการทดสอบความรู้ที่เราเรียนที่ผ่านมาในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ ทั้งเรื่องใจหายแล้วก็ดอกสร้อยแสนงามด้วยนะคะ พรุ่งนี้ก็จะไม่มีงานเพิ่ม ก็จะให้เด็กๆใช้เวลาทำแบบฝึกหัดทั้ง 5 หน้านี้ 2 วัน คือวันนี้และพรุ่งนี้นะคะ หน้าที่ 15 นะคะ ก็ให้อ่านคำที่กำหนดให้และนำไปเติมในช่องว่าง เขาก็จะมีคำที่กำหนดมาอยู่ด้านบนนะคะ นักเรียนก็ต้องนำคำเหล่านี้ค่ะไปเติมในช่องว่างนะ ส่วนหน้าที่ 16 ค่ะ โยงคำให้ตรงกับความหมายและฝึกอ่าน วันนี้นักเรียนเพิ่งเรียนเกี่ยวกับความหมายของคำศัพท์ต่างๆเหล่านี้ไปนะคะ นักเรียนก็โยงเส้น ส่วนข้อที่ 9 ค่ะ ให้โยงเส้นจับคู่คำให้ตรงกับตัวสะกดแม่กง แม่กล แม่กลม กก กด กบนะคะ มาตราตัวสะกดทั้งหมดนะ นักเรียนได้เรียนกันไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะนะแต่ในบทที่ 2 เราลงลึกเกี่ยวกับแม่กง แม่กลม แล้วก็แม่กลนะคะ ส่วนมาตราแม่กก กด กบเนี่ยนักเรียนก็มีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่คำให้ตรงกับมาตราตัวสะกดนั่นเอง หน้า 17 ข้อที่ 10 นี้นะคะ เรียงคำให้เป็นประโยคตามเรื่องนะ นักเรียนก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการแต่งประโยคกันไปแล้ว นักเรียนก็จะต้องเรียงคำเหล่านี้ให้เป็นประโยค ในการเรียงคำเขียนตัวติดกันไปเลย เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ และหน้าที่ 18 ค่ะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่าน นักเรียนเห็นข้อความด้านบนไหมคะ นักเรียนก็จะต้องคัดตัวบรรจงทุกข้อความนะคะ เขาก็จะมีบรรทัดกำหนดมาให้ นักเรียนเขียนตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะ ส่วนหน้าที่ 19 ก็คัดลายมือเหมือนกันนะคะ ค่ะทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ